อิหร่านประกาศกร้าวว่า นิ้วอยู่บนไกปืนพร้อมกางแผนที่ล็อกเป้า 20 ฐานทัพสหรัฐ แบบพิกัดต่อพิกัด โดยมีจีนและรัสเซียหนุนหลังเต็มสูบ งานนี้ไม่ใช่แค่ขู่ แต่เป็นการเดิมพันด้วยชีวิตทหารอเมริกันกว่า 6,000 นาย และเศรษฐกิจโลกที่อาจพังทลายในชั่วข้ามคืน ถ้าสงครามรอบนี้เกิด น้ำมันจะพุ่ง หุ้นจะร่วง และเงินในกระเป๋าเราจะสะเทือนแน่นอน เดี๋ยวคลิปนี้เคนจะมาเล่าให้ฟัง สถานการณ์ตอนนี้มันตึงเครียดจนแทบจะขาดผึงแล้วครับคุณผู้ฟัง ภาพที่เราเห็นไม่ใช่การออกมาพูดขู่รายวันธรรมดา แต่มันคือสัญญาณเตือนภัยระดับสูงสุด ข้อมูลล่าสุดจากวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2026 หรือเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เอง กองทัพอิหร่านมีการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติมาก พวกเขาเรียกประชุมแม่ทัพในกองของกองทัพอากาศทั้งหมดมารวมตัวกัน และข้อความที่สื่อออกมา มันทำให้ทั่วโลกต้องขนลุก เพราะมันหมายถึงความเป็นความตายของทหารเรือสหรัฐ บนเรือ USS Abraham Lincoln และฐานทัพอีกหลายแห่งทั่วตะวันออกกลาง ก่อนจะไปเจาะลึกรายละเอียดที่น่าตกใจนี้ ผมอยากขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน News Vista ในการหาข้อมูลลึกๆแบบนี้มาเล่าให้ฟังกันครับ เอาละครับ เรามาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แหล่งข่าวจาก Kashmir Observer รายงานว่าเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ ในงานวันกองทัพอากาศของอิหร่านพลตรีอับดุลราฮิม มูซาวี ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของอิหร่าน ได้พูดประโยคสำคัญออกมาว่าศัตรูรู้ดีว่าการประจนภัยใดๆต่ออิหร่าน จะนำไปสู่ความพ่ายแพ้อย่างราบคาบและเชิงยุทธศาสตร์ ฟังดูเหมือนภาษาทางการทูตใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน ประโยคที่น่ากลัวจริงๆ มาจากพลตรีมูฮัมหมัดปักปู ผู้บัญชาการกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลาม หรือ IRGC วิกิพีเดียได้บันทึกคำพูดของเขาไว้เมื่อวานก่อนว่า IRGC มีนิ้วอยู่บนไกปืน และขอเตือนอย่าได้คำนวณผิดพลาด หยุดคิดตรงนี้แป๊บนะครับ นิ้วอยู่บนไกปืน นี่ไม่ใช่คำเปรียบเปรย ไม่ใช่กลอนพาไป แต่มันคือการบอกผู้บัญชาการทหารของเขาว่า เราพร้อมแล้ว กระสุนเข้ารังเพลิงแล้ว รอแค่สหรัฐขยับเมื่อไหร่ เรายิงสวนทันที แต่สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้อันตรายกว่าครั้งไหนๆคือ ข้อมูลจาก FDD's Long War Journal ที่รายงานว่า Fars News สื่อกระบอกเสียงของอิหร่าน ได้เผยแพร่อินโฟกราฟิก ที่แสดงตำแหน่งที่ตั้งของฐานทัพสหรัฐ ทั่วตะวันออกกลาง และแถบจะงอยแอฟริกา ไม่ใช่แค่แผนที่กว้างๆนะครับคุณผู้ฟัง แต่มันคือการปักหมุดพิกัดแบบเป๊ะๆ ระบุชื่ออาคาร ระบุฟังก์ชันการใช้งาน รวมทั้งหมด 20 แห่ง ลองจินตนาการดูครับว่าทำไมเขาถึงเผยแพร่ข้อมูลนี้ออกมา ไม่ใช่เพื่อให้คนอิหร่านดูเล่นแน่นอน แต่เพื่อส่งสัญญาณบอกสหรัฐว่า เรารู้ว่าคุณอยู่ที่ไหน เรารู้ว่าคุณนอนตรงไหน เรารู้ว่าศูนย์บัญชาการคุณอยู่ตึกไหน และเมื่อไหร่ที่คุณโจมตีอิหร่าน เราจะถล่ม 20 ฐานทัพนี้พร้อมกันทันที ความมั่นใจนี้ของอิหร่านมาจากไหน ทำไมถึงกล้าท้าทายมหาอำนาจอย่างสหรัฐขนาดนี้ จากการรวบรวมข้อมูล เราพบแหล่งขุมกำลัง 3 แหล่ง ที่ทำให้อิหร่านปีกกล้าขาแข็งขึ้นมาอย่างผิดหูผิดตาครับ แหล่งที่ 1 คือเทคโนโลยีจากจีนครับ ดักลาส แม็กเกรเกอร์ได้เตือนผ่านสื่อปราฟดาเมื่อ 11 วันก่อนว่า จีนได้ส่งมอบอาวุธและขีปนาวุธจำนวนมหาศาลให้อิหร่านในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา ไม่ใช่ของเหลือนะครับ แต่เป็นระบบอาวุธเฉพาะทางที่ออกแบบมาต่อกรกับศักยภาพของสหรัฐโดยตรง โดยเฉพาะขีปนาวุธต่อเรือรบระยะไกล และระบบนำวิถีที่แม่นยำขึ้นจากเดิม ที่เคยคลาดเคลื่อน 50 เมตร ตอนนี้เหลือแค่ 5 เมตร นั่นหมายความว่าเขาสามารถเล็งหน้าต่างตึกบัญชาการได้เลยครับ
แหล่งที่ 2 คือความช่วยเหลือทางเทคนิคจากรัสเซีย วิกิพีเดียระบุว่าอิหร่านได้รับเครื่องบินขับไล่มิก 29 และเฮลิคอปเตอร์โจมตี Mi-28 จากรัสเซีย บวกกับการแชร์ข้อมูลข่าวกรองและระบบป้องกันภัยทางอากาศที่บูรณาการร่วมกัน รัสเซียต้องการให้สหรัฐเสียหน้าและเจ็บตัวเพื่อลดแรงกดดันในยูเครน ดังนั้นรัสเซียจึงจัดเต็มทุกอย่างให้อิหร่าน เพื่อให้สร้างความเสียหายแก่สหรัฐได้มากที่สุด แหล่งที่ 3 คือคลังแสงที่ฟื้นคืนชีพ Middle East Institute รายงานว่าแม้สงครามเมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้วจะทำลายขีปนาวุธของอิหร่านไปเกือบครึ่ง แต่ด้วยความช่วยเหลือจากจีน อิหร่านสามารถเติมของเข้าคลังกลับมาเท่าเดิม หรืออาจจะมากกว่าเดิมภายในเวลาแค่ 7 เดือนเท่านั้นครับ ทีนี้มาดูเรื่องไทม์ไลน์ที่บีบหัวใจกันบ้าง จุดแตกหักมันอยู่ตรงนี้ครับ ในวันพุธที่ 12 กุมภาพันธ์หรือพรุ่งนี้ตามเวลาท้องถิ่น เบนจามิน เนทันยาฮู นายกรัฐมนตรีอิสราเอล จะบินไปวอชิงตันดีซีเพื่อคุยกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ สื่ออย่าง Axios รายงานว่าเนทันยาฮูจะไปขอกดปุ่มไฟเขียว ให้ถล่มอิหร่านรอบ 2 โดยอ้างข้อมูลข่าวกรองว่าอิหร่านกำลังฟื้นฟูนิวเคลียร์ ซึ่งประธานาธิบดีทรัมป์เคยลั่นวาจาไว้ชัดเจนครับว่า ถ้าอิหร่านฟื้นฟูนิวเคลียร์ สหรัฐจะโจมตีทันที นี่คือนโยบายที่ไม่มีช่องว่างให้ถอยหลัง ถ้าอิสราเอลโชว์หลักฐานว่าอิหร่านทำจริง ทรัมป์ก็ต้องสั่งลุย และทันทีที่สหรัฐหรืออิสราเอลเปิดฉาก อิหร่านที่นิ้วอยู่บนไกปืนก็จะยิงสวนกลับมาที่ 20 ฐานทัพสหรัฐทันที และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับเศรษฐกิจโลกคืออาวุธทางเศรษฐกิจของอิหร่านครับ สมาชิกรัฐสภาอิหร่านคนหนึ่งเตือนไว้ชัดเจนว่า ถ้าสหรัฐคุกคามภาคพลังงานของเรา ช่องแคบฮอร์มุสและบับอันมันเดฟจะถูกปิด และคลองสุเอซจะไม่ปลอดภัย คุณผู้ฟังครับ 3 จุดนี้คือเส้นเลือดใหญ่ของโลก น้ำมันดิบ 20%ของโลกผ่านช่องแคบฮอร์มุส ถ้าปิดตรงนี้บวกกับอีก 2 จุด น้ำมันจะหายไปจากตลาดมหาศาล ราคาน้ำมันจะพุ่งเป็น 2 เท่าหรือ 3 เท่าทันที ตลาดหุ้นทั่วโลกจะพังพินาศ และภาวะเศรษฐกิจถดถอยจะมาเยือนแบบไม่ทันตั้งตัว เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่าสถานการณ์ตอนนี้เปลี่ยนไปจากสงครามเมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้วอย่างสิ้นเชิงครับ ตอนนั้นอิหร่านอาจจะตั้งตัวไม่ทัน ระบบป้องกันภัยแยกกันทำงาน แต่รอบนี้วิกิพีเดียบันทึกไว้เลยว่า อิหร่านได้เปลี่ยนยุทธศาสตร์จากตั้งรับเป็นรุกหรือ offensive doctrine คือจะไม่รอให้โดนตบก่อนแล้วค่อยสวน แต่ถ้าเห็นสัญญาณว่าจะโดนโจมตีเมื่อไหร่ เขาจะชิงลงมือก่อนทันที ความน่ากลัวอีกอย่างคือปัจจัยคนครับ Middle East Institute ระบุว่าผู้บัญชาการระดับสูงของอิหร่านกว่า 30 คนเสียชีวิตไปในสงครามรอบก่อน คนที่ขึ้นมาแทนคือคนรุ่นใหม่ ที่มีความแค้น มีความดุดัน และพร้อมเสี่ยงมากกว่าคนรุ่นเก่า และที่สำคัญ ผู้นำสูงสุดอิหร่านไม่ได้สั่งปลดใครออกเลย แสดงว่ารัฐบาลหนุนหลังทหารกลุ่มนี้เต็มที่
นอกจากนี้การที่ผู้บัญชาการทหารอากาศไปเข้าพบหลานชายของผู้ก่อตั้งประเทศ แทนที่จะเป็นผู้นำสูงสุดคาเมเนอี เป็นครั้งแรกในรอบ 37 ปี ตามรายงานของ Iran International มันส่งสัญญาณว่าโครงสร้างอำนาจกำลังเปลี่ยน หรือมีการมอบอำนาจการตัดสินใจให้กองทัพโดยตรง หรือ Pre-Delegated Launch Authority แปลว่าถ้าเรดาร์จับสัญญาณผิด หรือผู้บัญชาการหน้างานใจร้อน เขาอาจจะกดปุ่มยิงขีปนาวุธได้เลย โดยไม่ต้องโทรขออนุญาตใคร ซึ่งนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของหายนะที่ควบคุมไม่ได้ สรุปแล้วนะครับ ภายใน 72 ชั่วโมงถึง 2 สัปดาห์ต่อจากนี้ คือช่วงเวลาชี้ชะตาโลก เนทันยาฮูจะไปกดดันทรัมป์ให้โจมตี ทรัมป์ต้องเลือกว่าจะยอมเสี่ยงทำสงครามที่อาจทำให้เศรษฐกิจพังก่อนการเลือกตั้งกลางเทอม หรือจะยอมปล่อยให้อิหร่านมีนิวเคลียร์ ในขณะที่อิหร่านก็นั่งจ้องมอนิเตอร์ นิ้วแตะปุ่มยิง รอแค่สัญญาณเดียวเท่านั้น ถ้าเกิดความผิดพลาดแม้แต่นิดเดียว หรือมีการตัดสินใจเปิดฉากโจมตี ทหารอเมริกัน 6,000 นายบนเรือรบ และอีกนับหมื่นในฐานทัพต่างๆ จะกลายเป็นเป้านิ่งของขีปนาวุธจีนรัสเซียที่อิหร่านถืออยู่ และพวกเราทุกคนทั่วโลกจะต้องรับแรงกระแทกจากราคาน้ำมัน และวิกฤตเศรษฐกิจที่รุนแรงกว่าปี 2020 หลายเท่าตัว ย้อนกลับมาดูภาพรวมสั้นๆ อีกครั้งนะครับ วันนี้อิหร่านมีอาวุธที่แม่นยำขึ้นจากจีน มีระบบกวนสัญญาณจากรัสเซีย มีแผนที่พิกัด 20 ฐานทัพสหรัฐ และมีนโยบายการรบแบบชิงลงมือก่อน ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในขณะที่ผู้นำอิสราเอลกำลังไปกดปุ่มเริ่มสงครามกับประธานาธิบดีสหรัฐ นี่คือสถานการณ์ที่เปราะบางที่สุด และอันตรายที่สุดที่เราต้องติดตามแบบห้ามกระพริบตา เพราะถ้านิ้วที่อยู่บนไกปืนนั้นขยับเมื่อไหร่ โลกใบเดิมที่เราคุ้นเคย อาจจะเปลี่ยนไปตลอดกาลครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใด ผมเคนคนนี้ต้องขออภัย สงครามไม่เคยตัดสินว่าใครถูก แต่ตัดสินว่าใครเหลือรอด สวัสดีครับ